เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้เตรียมตัวยื่นวีซ่าไปแล้ว ในสัปดาห์นี้เราจะมาแพ็คกระเป๋าไปจีนกันค่ะ และแน่นอนว่าเพชรจะต้องมีคำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับสิ่งของต่างๆ ที่จะเอาลงกระเป๋ามาฝากทุกคนด้วยค่ะ นี่ค่ะพาสปอร์ตนะคะพาสปอร์ตภาษาจีนเรียกว่า护照护照牙刷牙膏ใส่กระเป๋าไปเลย大家好，欢迎大家观看จีนแจ่มจ้านขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการจีนแจ่มจ้านนะคะ และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับเพชรธนัธพร อนันต์ธนาเกษม รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเดิมเลยค่ะ อย่างที่ทุกคนติดตามจีนแจ่มจ้านกันมาตลอดนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเพชรมีการบอกไปแล้วนะว่าเพชรจะไปจีนไปหาแหวนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้เตรียมตัวยื่นวีซ่าไปแล้ว ในสัปดาห์นี้เราจะมาแพ็คกระเป๋าไปจีนกันค่ะ และแน่นอนว่าเพชรจะต้องมีคำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับสิ่งของต่างๆ ที่จะเอาลงกระเป๋ามาฝากทุกคนด้วยค่ะ เวลาที่เพชรจะไปต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวที่อื่นในการแพ็คกระเป๋าของเพชรเนี่ยเพชรก็จะแบ่งของออกเป็นหกหมวดใหญ่ๆค่ะทุกคน หมวดแรกนะคะก็คือหมวดสิ่งของสำคัญ หมวดที่สองคือเสื้อผ้า หมวดที่สามก็คือของใช้ทั่วไป หมวดที่สี่ก็คือของเบตเตอร์เล็ตหมวดที่ห้าก็คือยา แล้วก็หมวดที่หกก็คืออุปกรณ์ทำงานนั่นเอง เรามาเริ่มจากหมวดแรกกันเลยดีกว่าก็คือของสำคัญค่ะ ไปจีนหรือไปต่างประเทศสิ่งที่เราจะต้องมีพกติดตัวเลยคืออะไรคะทุกคน ติ๊กตอกติ๊กตอก นี่ค่ะพาสปอร์ตนะคะพาสปอร์ตภาษาจีนเรียกว่า护照护照อย่าลืมพก护照กันไปด้วยนะคะ ของสำคัญอันดับถัดไปนะคะ ไว้สำหรับซื้อของจับจ่ายใช้สอยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเราอาจจะไม่รอดได้นั่นก็คือเงินค่ะ จริงๆเนี่ยที่ประเทศจีนเป็นสังคมไร้เงินสดแล้วนะคะ ก็คือเขาจะใช้การสแกน คิว อาร์ Code ในการจ่ายเงินซะเป็นส่วนใหญ่เลยเนาะแต่เพชรก็แนะนำว่าควรที่จะมีเงินสดติดกระเป๋าไปด้วยนะคะ เงินสดเนี่ยภาษาจีนเรียกว่าเฉียนจินเฉียนจินเงินสดค่ะ มีเงินสดแล้วถ้าเกิดว่าใครมีบัตรเครดิตนะคะ ก็สามารถพกไปได้เหมือนกันนะคะ บัตรเครดิตคือ信用卡信用卡บัตรเครดิตค่ะ มาที่หมวดถัดไปกันเลยดีกว่านั่นก็คือเสื้อผ้าค่ะเสื้อผ้าภาษาจีนพูดว่าอีฝูอีฝูเรามาดูกันดีกว่าว่าเพชรเอาเสื้อประเภทไหนไปบ้างนะคะอย่างแรกเลยนี่ก็คือเสื้อยืดค่ะเสื้อยืดภาษาจีนนะคะจะเรียกว่า T 恤 T 恤นะคะคำว่า T เนี่ยก็มาจากรูปร่างของเสื้อเลยที่เป็นตัว T นั่นเอง T 恤โอเค ถัดไปที่เพชรจะเอาไปด้วยนะคะก็คือเสื้อเชิ้ตนั่นเองค่ะเสื้อเชิ้ตเนาะภาษาจีนพูดว่า衬衫衬衫เสื้อเชิ้ตค่ะ ถัดไปค่ะเราก็จะต้องมีคู่จื่อนั่นเองคู่จื่อกางเกงนะคะเราก็จะพกคู่จื่อไปด้วย ทุกคนแล้วจริงๆเนี่ยในช่วงที่เพชรไปเนี่ยเป็นช่วงของเซี่ยเทียนหรือว่าฤดูร้อนนะคะเพชรก็จะพกขาสั้นไปด้วยนะคะกางเกงขาสั้นเนี่ยก็พูดว่าต่วนคู่ต่วนคู่กางเกงขาสั้นนะคะ มีกางเกงแล้วก็ขอพกกระโปรงไปด้วยค่ะกระโปรงนะคะภาษาจีนเรียกว่าทรินจื่อทรินจื่อกระโปรงเราก็จะพกทรินจื่อไปด้วยเพื่อความเก๋ มีชุดไปเที่ยวแล้วใช่ไหมคะเราก็จะต้องมีชุดนอนนะคะนี่ขอโชว์ชุดนอนเพชรหน่อย ชุดนอนนะคะหรือว่าชุยอีนั่นเองค่ะสีเขียวอย่างนี้เลย ชุดนอนนะคะ กางเกง ชุยอีพกเอาไปด้วยนะคะ แล้วเพชรนะคะก็จะพกถุงเท้าหรือว่ารองเท้าไปด้วยนะคะแต่ว่าไม่อยากโชว์ขึ้นมาให้ทุกคนดูอะ <laughs> ถุงเท้านะคะภาษาจีนก็คือว่าจื่อว่าจื่อนะคะส่วนรองเท้าค่ะรองเท้าเรียกรวมๆว่าเสียจื่อนะคะเสียจื่อแต่ถ้าเป็นรองเท้าแตะนะคะก็จะพูดว่าทัวเสียทัวเสียนั่นเองค่ะ ถัดไปหมวดที่สามนะคะก็คือหมวดของใช้ทั่วไปนั่นเองนะคะอย่างแรกก็คือเป็นคู่นี้ที่อยู่ในมือเพชรเลยแปรงสีฟันและยาสีฟันนั่นเองค่ะ แปรงสีฟันนะคะภาษาจีนเรียกว่าหยาชวาหยาชวาในขณะที่ยาสีฟันนะคะเรียกว่าหยาเกาหยาเกาหยาชวาหยาเกา ใส่กระเป๋าไปเลย ทำความสะอาดปากแล้วทำความสะอาดหน้าดีกว่านี่ค่ะทำความสะอาดหน้า ชื่อ 洗面奶นะคะฉี่เมี่ยนไหนก็คือโฟมล้างหน้านั่นเองนะคะฉี่เมี่ยนไหนโฟมล้างหน้า ทำความสะอาดตัวบ้างค่ะสบู่ถ้าเกิดว่าเป็นสบู่อาบน้ำหรือว่ายาสระผมอย่างนี้นะคะเพชรก็จะแยกใส่ขวดเล็กๆไว้นะคะถ้าเป็น ครีมอาบน้ำภาษาจีนเนี่ยจะเรียกว่ามู่ยู่ลู่นะคะมู่ยู่ลู่ครีมอาบน้ำแต่ถ้าเป็นสบู่ที่เป็นก้อนเนาะเราจะเรียกว่าเฟยเจ้าเฟยเจ้านะคะ ส่วนแชมพูไหนๆก็ถือขึ้นมาแล้วแชมพูนะคะภาษาจีนเรียกว่า洗发水洗发水ก็คือ น้ำสระผม <laughs> นะคะ ก็คือยาสระผมนั่นเอง อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องเช็ดตัวด้วยนี่ค่ะ เหมาจิ้น ผ้าเช็ดตัวค่ะ เหมาจิ้น สำหรับสาวๆอย่างเรานะคะ เราก็จะต้องรักสวยรักงามเป็นพิเศษ เพชรก็จะพก นี่ไปด้วยค่ะ อะไรเอ่ย มันคือกระเป๋าเครื่องสำอางของเพชรเองทุกคน <laughs> เครื่องสำอางนะคะ ภาษาจีนเรียกว่า化妆品化妆品มี化妆品แล้วนะคะ ก็จะต้องมีน้ำยาเช็ดเครื่องสำอางนะคะ นี่เลยค่ะ卸妆液卸妆液พกไปด้วยนะคะ <laughs> และขาดไม่ได้เลยสิ่งนี้ค่ะ สิ่งถัดไปก็คือฝัง晒霜ฝัง晒霜ก็คือครีมกันแดดนะคะ ทุกคนจะต้องทาทุกวัน ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือออกนอกบ้านนะคะ เพราะว่าแสงแดดแสง ยู วี มีอยู่รอบตัวเราต้องทาไว้นะ และก็อีกอย่างหนึ่งที่เพชรจะพกไปด้วย หลายคนอาจจะไม่ได้พกไปก็คือนี่ เมี่ยนหมัว เมี่ยนหมัวก็คือแผ่นแมสหน้านะคะ เป็นคนรักสวยรักงาม เอาไปหลายอันเลยทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ทุกคนทุกอย่างสวยแล้วผมก็ต้องสวยด้วยพกชูจื่อไปด้วยนะคะ ชูจื่อหวีนั่นเองค่ะ มาต่อที่หมวดถัดไปนะคะ ก็คือของเบ็ดเตล็ดอื่นๆนะคะ เพชรเนี่ยเป็นคนที่จินชื่อนะคะ สายตาสั้น เพชรก็เลยจะต้อง นี่ค่ะ พกแว่นไปด้วยนะคะ แว่นภาษาจีนคือเหยียนจิ้งเหยียนจิ้งนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยเพชรใส่เหม่ถงอยู่นะคะ เหม่ถงก็คือคอนแทคเลนส์สีที่ใส่แล้วสวยอย่างเงี้ยนะคะ เรียกว่าเหม่ถงค่ะ ของถัดไปนะคะที่เพชรมักจะพกเวลาออกไปข้างนอกอยู่เสมอเลยนะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ ชงเตี้ยนเป๋าชงเตี้ยนเป๋าก็คือ power bank นั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในกรณีฉุกเฉินเราไปเที่ยวแล้วแบตหมด อยู่ต่างประเทศมันเป็นเรื่องน่ากลัวมากเลยทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องพยายามทำให้แบตเต็มอยู่ตลอดเวลาก็จะพกชงเตี้ยนเป๋าไปด้วยค่ะ ถัดไปค่ะ อันนี้หยูสานหยูสานแปลว่าร่มนะคะ จริงๆถ้าเกิดไม่เอาไปก็ไม่เป็นไรไปซื้อที่นู่นก็ได้นะคะ แต่ว่ามีก็พกไว้ที่เหลือ อืม ถัดไปก็คือนี่ค่ะเป็น แมสนะคะ หรือว่า หน้ากากอนามัย ภาษาจีนเรียกว่าโขเจ้า โขเจ้า เพชรก็พกไปเป็นแพ็คอย่างนี้เลยนะคะ ใช้เปลี่ยนทุกวัน ถัดไปค่ะ อันนี้คือปากกานะคะ ปากกาเรียกว่าปี ปีปากกา ซึ่งอันเนี้ยถามว่ามันจำเป็นขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ว่าจะบอกว่าเวลาที่เราขึ้นเครื่องไปแล้วใช่ไหมคะ พอใกล้จะถึงแล้วเนี่ย แอร์เขาก็จะมาให้เรากรอกใบตมกรอกใบเข้าประเทศเขาใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรามีปากกาติดตัวไว้อะเราก็จะไม่ต้องขอใครไง เราก็จะสามารถเขียนได้เลย แล้วก็สามารถลงแล้วก็ไปยื่นเข้าแถวได้เลย มันก็จะรวดเร็วนั่นเอง เออ เพชรก็พกไว้นะคะ ปี่ปากกา ถัดไปค่ะเป็นหมวดของยาบ้างนะคะ จริงๆอ่ะหลายคนอาจจะพกยาประจำตัวต่างๆไปเนาะแต่ว่าเพชรแค่อย่างเดียวอยู่ค่ะ <laughs> ปีทง <laughs> ยาดมนั่นเองค่ะ ปีทง อืมมาที่หมวดสุดท้ายค่ะก็คืออุปกรณ์ทำงานนะคะนี่เลยค่ะ โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะภาษาจีนเรียกว่า笔记本电脑笔记本电脑นั่นเองค่ะ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะไปพิมพ์งานไปทำงานใดๆและแน่นอนเราเป็นชาว vlog ถ่ายคลิปใช่ไหมคะเพชรก็จะต้องมีนี่ด้วย นี่ ช่วย กล้องถ่ายรูปแล้วก็ขาตั้งนะคะอ่ะ กล้องถ่ายรูปค่ะภาษาจีนเรียกว่าเจ้าเสี่ยงจี้เจ้าเสี่ยงจี้ส่วน ขาตั้งกล้องแบบนี้นะคะเราจะเรียกว่าซ่านเจียวเจียซ่านเจียวเจียนั่นเองค่ะก็เป็นอุปกรณ์ทำงานของเพชรนั่นเอง ของก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนจริงๆเนี่ยเพชรจะเอาไปเยอะกว่านี้อีกนะคะอย่างเช่นเสื้อคงไม่ได้เอาไปแค่ตัวเดียวค่ะเพชรก็คงแบบ เอาไปหลายตัวเลยนะคะยังไงก็จะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะเช็คสภาพอากาศให้ดีด้วยเนาะเราจะได้เตรียมเสื้อเตรียมชุดของเราให้เข้ากับบ้านเขาถูกเนาะไม่ใช่ว่าไปช่วงฤดูหนาวเอาเสื้อแขนสั้นขาสั้นไปทุกคนไปแบบตัวสั่นอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเช็คสภาพอากาศดีๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะเดินทางเหมือนกันก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพอีหลู่ผิงอันเดินทางปลอดภัยนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะเพชรและก็รายการจีนแจ่มจ้านก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยเพชรจะไปเตรียมตัวหรือจะไปจีนแล้วหรือยังนะคะยังไงทุกคนติดตามกันไปด้วยนะคะกับรายการจีนแจ่มจ้านค่ะสำหรับวันนี้เพชรไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเจ๊เจียน